ธรรมชาติมันคือความเกื้อกูลกัน ของทุกสรรพสิ่งของทุกชีวิตในระบบนิเวศ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ข้าวธรรมชาติก็ เป็นเหมือน เหมือนธรรมชาติแบบนั้น คือเราอยู่ด้วยการพึ่งพาพึ่งพิง อาศัยซึ่งกันและกันระหว่างชาวนากับ โรงสี ทั้ง stakeholder ทั้งหมดที่ที่ทำข้าว ไม่ว่าจะเป็นรถปลูกรถเกี่ยว ลานชั่งโรงอบ เราก็พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน การจะทำข้าวที่ดีคุณภาพที่ดีออกมาได้หนึ่งเม็ดเนี่ย ทุกคนมีส่วนร่วมหมด ทุกชีวิตในนามีส่วนร่วมหมด ตัวห้ามตัวเบียนก็มี มีส่วนร่วมในการที่จะส่งผลให้ข้าวหนึ่งเมล็ดเนี่ยมีคุณภาพดีหรือไม่ดี ข้าวธรรมชาติ คือข้าวแห่งการเกื้อกูล ข้าวที่ดำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรี ของผืนดินของชาวนาของ ธรรมชาติ